ใต้แป้น STORY บาสศึกชิงแชมป์โลกนะครับ เราได้รอบ 4 ทีมสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่อัปเดตผลการแข่งขันเมื่อวาน แล้วก็พูดถึงรายละเอียดของเกมกันสักนิดหนึ่งนะครับ เกมเมื่อวานนี้เยอรมนีเจอกับรัสเวีย ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกสูสีตลอดทั้งเกม ควอเตอร์แรกรัสเวีย 3 แต้มทำได้ดีกว่า ขึ้นนำไปก่อน 16-13 ซึ่งเยอรมนีเนี่ยเดนิสชูเดอร์พระเอกของเยอรมันที่เล่นดีตลอดมา เมื่อวานออกทะเลไปอ่าวไทยแล้วก็แบบ ผมว่าเป็นวันพีซอะออกไปหาวันพีซอย่างแน่นอนอะเป็นราชาเจ้าสมุทรอย่างแน่นอน เมื่อวานคือราชาโจรสลัดอะคือเดนิสชูเดอร์ในช่วงแรกเนี่ย run เกมก็ไม่ได้ ข้ามก็ไม่ดี ยิงก็ไม่แม่น ไม่มีประโยชน์ต่อเกมเลยนะครับ แต่ว่าโชคดีที่ได้พี่น้องวากเนอร์คอยเล่นวงในวากเนอร์ มอริสวากเนอร์ ฟานวากเนอร์ เก็บแต้มใต้แป้นทำให้เยอรมันเนี่ยเหล่าผู้เล่น NBA เนี่ยสามารถประคับประคองเกมได้ เกม rebound ดีกว่า เกมปะทะดีกว่า สุดท้ายแล้วในควอเตอร์ที่2เนี่ยพวกเขาทำได้ 23 คะแนน ฝั่งรัสเวียเนี่ยได้ 18 คะแนน เยอรมันกลับมาพลิกแซงในควอเตอร์ที่2นะครับ ควอเตอร์ที่ 3 ยังสนุกสูสีไล่กันไปไล่กันมา เยอรมันยังรักษาสกอร์ห่างไว้ได้ และก็ควอเตอร์สุดท้ายนะครับ ฝั่งเยอรมันเนี่ยเดนิสชูเดอร์กลับมาเล่นดีในควอเตอร์สุดท้ายนำประมาณ 7-8 คะแนน แล้วว่ารัสเวียเนี่ยเหมือนจะเกมไปละตามเป็น 10 แต้มแล้วมันเหมือนจะถอดใจแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ถอดใจอาร์เธอร์ซากาสนะครับเล่นได้ดีมากในเกมเมื่อวาน เป็นหนึ่งใน point guard ที่โดดเด่นของรายการนี้ เบอร์ 55 ของทีมชาติรัสเวีย 1-1 เอาชนะได้ตลอด run เกมได้คุมเกมได้ แล้วก็ท้ายเกมเนี่ยอาร์เธอร์ซากาสเนี่ยเป็นคนเดียวเลยที่ทำแต้มติดๆกัน จนรัสเวียกลับมามีโอกาสพลิกแซงเยอรมันนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยใน play สุดท้ายอาร์เธอร์ซากาสก็อยากจะได้บอลมาเล่น เพราะเขายิงติดกันมา 3 play แต่ว่าเดวิดเบอร์ทานผู้เล่นระดับ NBA ชิงบอลไปแล้วก็ใส่ 3 คะแนนไม่ลงนะครับ สุดท้ายแล้วเยอรมันสามารถชนะเกมนี้ได้ด้วยสกอร์ 81-79 ผู้เล่นที่โดดเด่นในเกมเมื่อวานนะครับ ถ้าต้องยก Man of the Match ให้เนี่ย ผมอาจจะยกให้อาร์เธอร์ซากาสนะครับ เขาเป็นหนึ่งในการ์ดที่มี 24 คะแนน มี 2 rebound มี 8 แอสซิสต์ยามคับขันของรัสเวีย ซากาสตามจาก 10 แต้มมาตีเสมอได้ แล้วมีโอกาสพลิกแซงด้วยซ้ำซึ่งเขาเป็นผู้เล่นที่เคยเข้า draft ใน NBA เมื่อปีก่อนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีใครเขา draft เขาเข้า NBA ผมมองว่าฝีมือระดับเขาเนี่ยน่าจะเล่น NBA ได้นะ ทีมไหนขาดการ์ดสำรองอาร์เธอร์ซากาสเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เยอรมันเนี่ยจุดเด่นของเกมวันนี้นะครับ เกมใต้แป้นกินขาด พวกเขา rebound 42 ครั้ง ลัตเวีย rebound 35 ครั้ง แล้วก็การเปลี่ยนเป็นแต้มดาบ 2 rebound วงในแล้วก็ซ้ำลงไปเนี่ย เยอรมันทำได้ 20 คะแนน ส่วนฝั่งลัตเวียเนี่ยได้แค่ 8 คะแนนเท่านั้นเอง แล้วก็ลัตเวียเนี่ยท้ายเกมเนี่ยมีการผิดพลาด มีการ turnover มากกว่า และเยอรมันชิงจังหวะ turnover เปลี่ยนเป็นแต้มได้ 13 คะแนนนะครับ ส่วนพระเอกของงานที่ถูกพูดถึงในรายการนี้ตลอดเนี่ยอย่างเดนิสชูเดอร์ต้องบอกว่าตลอดทั้งเกมเนี่ยไม่ดีเลย quarter แรกๆเนี่ยยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ลงนะครับ ยังโชคดีที่เจ้าตัวเนี่ยมาเล่นดีท้ายเกม field goal ของเดนิสชูเดอร์เนี่ยน่าเกลียดมากยิง 26 ลง 4 แต่ว่าไอ้4ลูกที่ได้ 9 คะแนนเนี่ยมันมาได้ตอนท้ายเกม ช่วงชี้เป็นชี้ตายเขาเล่น1ต่อ1ได้ แล้วก็เก็บแต้มได้ตอนท้าย ก็ยังถือว่าเป็น 1 เกมที่เยอรมันสามารถเอาตัวรอดไปได้ คู่ต่อมานะครับ นั่นคือคู่ไฮไลท์ของเมื่อวานเนี่ยนั่นคือแคนาดากับสโลวีเนียนะครับเป็นการปะทะกันระหว่าง Luka Doncic กับเชกิลเจียสอเลซานเดอร์ เปิดเกมมา 2 ดารานำของทีมไม่ทำให้ผิดหวัง ทั้งเชกิลเจียสอเลซานเดอร์และก็ Luka Doncic ต่าง run เกมของตัวเอง ฝั่งแคนาดามีเชกิลเจียสอเลซานเดอร์คอยเปิดพื้นที่คอยได้เข้าวงใน ดีดออกให้เหล่ามือปืนยิง ส่วนฝั่งสโลวีเนีย Luka Doncic เล่นเป็นแบบโอ้โห คือความเหนือชั้นของ Luka Doncic เนี่ย ถ้าเราได้ดูการเล่นของเขานะ มันจะมีคลาสมากๆ เราจะรู้เลยว่าเขาเนี่ยไม่สนใจคนป้องกันเลย เขาสามารถเอาชนะตัวป้องกันได้ แล้วก็จบสกอร์เองก็ได้ run เกมเองก็ได้ ใน quarter แรกเนี่ย3แต้มของสโลวีเนียยังทำงาน Luka Doncic ได้ไปดีดให้เพื่อน เขาได้ 3 แต้มทำให้พวกเขาเนี่ยยังอยู่ในเกมอยู่ จบครึ่งแรกพวกเขาเสมอกันที่ 50 เท่า quarter ที่ 3 เนี่ยฝั่งแคนาดาเขามีการปรับเกมนิดหน่อย เมื่อเขาเอาลูเกนดอสเนี่ยไปไล่จับ Luka Doncic แล้วก็เมื่อมีการสกรีนเขาก็จะเอาดไวท์พาเวลเนี่ยที่อยู่ดัลลัสมาวริกอยู่แล้ว รู้ทาง Luka Doncic อยู่แล้วเนี่ยไล่ตามประกบเพิ่ม แล้วก็เมื่อ Luka Doncic เข้าในเนี่ยเขาไม่ได้สลับตัวประกบมากนัก จะดีดบอลออกมาก็มีคนคอยประกบอยู่ทำให้เหล่ามือ 3 แต้มของสโลวีเนียเนี่ยทำงานไม่ถนัด แล้วก็เมื่อยิงไม่ลงฝั่งแคนาดาเล่นเกมเร็ว เล่น fast break สวนกลับทันที และมันได้ผลดีมากทำให้ใน quarter ที่ 3 เนี่ยแคนาดาได้ไป 30 แต้มสโลวีเนียได้ไป 21 คะแนน แล้วก็เข้าสู่ quarter ที่ 4 ได้ run ไปประมาณ 14-15 คะแนน และ Luka Doncic มามีปัญหากับผู้ตัดสินนะครับ เขาโดน technical foul 2ครั้ง จนไล่ออกจากสนาม ท้ายเกมก็เล่นกันไปนะครับ จบกันด้วยสกอร์ 100-89 นะครับ ดาวเด่นของเกมวันนี้เนี่ยยกให้เป็นเชกิลเจียสอเลซานเดอร์นะครับเขามี 31 คะแนน 10 rebound 4 assist 2 steal เป็นคน run เกม เมื่อบอลอยู่ที่เชกิลเจียสอเลซานเดอร์ มันแทบจะไม่ต่างจาก Luka Doncic ทำแต้มเองก็ได้จ่ายให้เพื่อนก็ได้ และสร้างสรรค์เกมได้ดีมากๆนะครับ ในเกมวันนี้เนี่ยฝั่งแคนาดาเนี่ยต้องบอกว่าเล่นได้ดีกว่าทุกมิติ คนที่มาไล่จับ Luka Doncic เนี่ยอย่างลูเกนดอสอย่างดีรอนบุ๊กก็ทำได้ดีนะครับ ผมมองว่าศักยภาพของผู้เล่นแคนาดาเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในทีมที่สามารถเขย่าบัลลังก์แชมป์ได้เลยนะครับ ขอพูดถึง Luka Doncic กันซะหน่อยนะครับ Luka Doncic เนี่ยเขาโดน technical foul ในตอนต้นเกมไป 1 ครั้ง แล้วก็ตอนท้ายเกมเนี่ยมาโดนอีก 1 ครั้ง เขาเนี่ยเหมือนพยายามจะเรียกฟาวล์จากกรรมการ แล้วก็พอไม่ได้ฟาวล์เนี่ยก็จะไประเบิดอารมณ์ หัวร้อนบ่นกรรมการ เถียงกรรมการ จนโดน technical foul นะครับ แล้วก็มีจังหวะก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาดัก tag เชกิลเจอเลซันเดอร์ สุดท้ายเนี่ยเขาเป็นคนฟาวล์เสียเองนะครับ เขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับการตัดสินของผู้ตัดสิน แล้วก็ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ เขาบอกว่าเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจในรายการนี้นะครับ ก็หลายครั้งเนี่ยเขาไม่พอใจในการตัดสินนะครับทำให้เกิดอารมณ์และควบคุมตัวเองไม่ได้ นี่ก็คือสิ่งที่ Luka Doncic ให้สัมภาษณ์แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับผู้ตัดสินนั่นแหละ แล้วก็ยอมรับกับผลการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองในฐานะคนดูเนี่ยผมรู้สึกว่า Luka Doncic เนี่ยเปิดไพ่มาเนี่ยคุณก็เป็นรองแคนาดาอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าจะเป็นโอกาสจะชนะเนี่ยคุณต้องแบกมากๆ ซึ่ง Luka Doncic เนี่ยเล่นไปมีอารมณ์ไป คุณต้องคุมเกมด้วย แต่ตัวคุณเองยังคุมตัวเองไม่อยู่ มันก็มีผลต่อเกม จังหวะโดน technical foul ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เกมกำลังอยู่ในโมเมนตัมที่สูสี โดน technical foul ไป โมเมนตัมจากได้เปรียบอยู่ก็เหวี่ยงไปเป็นของแคนาดา ผมมองว่าการโวยวายของลูก้าก็โดนแบบทีมแคนาดา run เกมกับการบ่นกรรมการแล้วก็โดน technical foul ก็เสียประโยชน์ ผมมองว่าการหัวร้อนของแกเนี่ยมันเป็นปัญหาของแกเลยนะ อย่างอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเกมรับเกมรุกเนี่ยสุดยอดมากๆ ถ้าจะดูความเก่งของ Luka Doncic เนี่ยดูไม่ยากเลย อย่างเวลาตั้งแต่ quarter 1ถึง3เนี่ยมีเขาอยู่ในสนาม ไม่ว่าคุณจะเอาตัวป้องกันอย่างลูเกนดอสดีลอนบุ๊กมา เขาฝ่าได้หมด เขาเลี้ยงชิวๆเข้าไปทะลุโซนเข้าไปได้ แต่พอลูก้าออกจากสนาม เพื่อนร่วมทีมที่จะทำเกมแบบลูก้าเนี่ยมันไม่มีต้องกลับไปใช้ระบบแล้วก็การยิงนอก ซึ่งยิงลงก็ดีไป ยิงไม่ลงก็โดนสวน แต่ว่าท้ายเกมเนี่ยทำได้ดี ผมมองว่า Luka Doncic เนี่ยนี่คือบทเรียนสำคัญนะครับ ถ้ายังเป็นได้ประมาณนี้คุมตัวเองไม่ได้ การเป็นเดอะแบกในระยะยาวเป็นเรื่องที่เหนื่อยสำหรับเจ้าตัวนะครับ สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูรอบต่อไปนะครับ เซอร์เบียจะเจอแคนาดาในวันศุกร์เวลา 3:45 นาทีเขามองว่าแคนาดาเนี่ยครบเครื่องมากๆ เชกิลเจตเลซันเดอร์เฉิดฉายในรายการนี้ดีรอนบุ๊กอาร์เจบาเลตทำแต้มได้ดีทั้งคู่ และก็เขามีดีรอนบุ๊กมีลูเกนดอสคอยเล่นเกมรับ น่าจะส่งสองคนนี้ไปไล่จับบอกดานโนวิชของเซอร์เบีย เขามองว่าฝั่งแคนาดาเนี่ยน่าจะได้เปรียบเซอร์เบียอยู่นิดๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่ในรอบ 4 ทีมสุดท้าย เยอรมันจะเจอทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับ เขามองว่าแม้ว่าเยอรมันเนี่ยเดนิสโชเดอร์จะเป็นเดอะแบกของรายการนี้ฟานวักเนอร์จะกลับมา และก็มอริส บัคเลอร์ก็ยังอยู่ เหล่าผู้เล่น NBA ของเยอรมันเล่นเกมวงในได้ดี แต่เขามองว่าศักยภาพของอเมริกาในเกมล่าสุดที่ถล่มอิตาลีเนี่ยทำได้ดีมาก อเมริกาน่าจะชนะผ่านเยอรมันเกิน 8 แต้มนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคำทำนายนี้จะเป็นผลหรือไม่นะครับ แถมมีหนึ่งคู่เมื่อวานบาสไทยสนุกมากนะครับ ไทยเครื่องสนามปะทะกับแบนวาร์ดแบนวาร์ดเนี่ยตามทั้งเกมเลย ท้ายเกมเนี่ยสามารถพลิกกลับมาชนะได้เป็นหนึ่งในบาสที่เผลอๆสนุกกว่าบาสโลกบางคู่ด้วยซ้ำนะครับ ก็อยากให้ลองแวะเวียนไปดูนะครับ เป็นหนึ่งในแมตช์ที่น่าประทับใจนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะ